สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์การโทรได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรามาที่แป้นพิมพ์การโทรแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดนะครับโปรโมชั่นตามนี้ได้เลยนะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ ครับไปดูตัวต่อไปได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 2 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 888 นะครับ ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 3 กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 33 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่ 4 กัน ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจันนะครับ 35 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวสุดท้ายกันคือตัวที่ 5 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 787 นะครับ ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นะครับ ก็อาจจะมีทั้งที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ